มาแล้ว ตาเอ๋ ไหนคุณแม่ดูค่ะลูก ตาเอ๋ โอ้อ้วนปุกเลย พร้อมเดินทางแล้ว คุณแม่คนไหนสนใจทักมานะ ว่าไงจ๊ะ เอา ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยกันเลย เริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะ เริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วค่ะ เด็กๆเริ่มจะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้ว จ้าเอ๋ วันนี้พาเด็กๆมาโชว์ตัวค่ะ เดี๋ยวผู้ปกครองจะมารับนี่ เดี๋ยวผู้ปกครองจะมารับแล้ว วันนี้อากาศดี เมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตก วันนี้เลยอากาศดี พามาโชว์ตัวค่ะ หญิงสาวล้วนๆเลย นี่ ตูดกลมบ้อง ตูดกลมบ้อง <laughs> ไปไหนอะลูก จะไปไหนคะ จะไปไหนเอ่ย ไหนดู นั่งดู นั่งสวยก่อน นั่งสวยก่อนลูก นั่งสวยก่อน ตกนะคะ